อีกอย่างมีคนขอมาครับ กินจุเนื้อได้ไหมท่าน ผมบ่กินนะครับ ผมบ่กินเนื้อดิบ ผมกินแต่เนื้อสุก อีหลี นอกนั้นอย่างอื่นกินเบิด สัตว์ป่าบ่กินแต่ฤาษีนะ ครับกับ กับสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้ผมก็สิมามากินตำบักหุ่ง
Okay.
ตำบักหุ่ง กุ้ง มีกุ้งบ่มื้อนี้ อืม อืม แซ่บ มื้อนี้กินตำบักหุ่งซื่อๆบ่มีกุ้ง อันนี้ร้านใหม่แล้ว มื้อนั้นร้านนั้นโพดผงชูรสโพด สิพาใส่มือเด้มื้อนี้ อืม ก่อนสิเบิ่ง ผู้ติดตามเก่าหรือผู้ติดตามใหม่นะครับ ไผเข้ามาเบิ่งก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นำ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สิเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ คลิปกินนี่แหละ สีมุมซ้อนมาเนาะ ลืมไล่ผักให้เบิ่ง อันนี้ มะระ กะหล่ำ ผักบุ้ง เครื่องไป อันนี้แหละ แล้วก็ แคบหมู
Okay.
บ้านผมเหมือนทั้งสอง ทั้งแคบหมูทั้งกากหมู เส้นบะฮุ่งกรอบกรอบ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม อืม กินแบบบ้านๆครับ ใช้มือ อืมทำยังไง อืม อืม โอ้แซ่บ อืม มะระคลิปเหลือจากยำลูกชิ้น
Okay.
ซื้อมาหน่อยบักใหญ่หนึ่ง บ่เบิด เดี๋ยวคนสิว่า คือบ่กินกุ้งสุก เออบ่แม่น
เออบ่แม่น
คือบ่กินกุ้งดิบ ผมบ่กินกุ้งดิบครับ แนวดิบๆกินเป็นแต่เส้นบักหุ่งนี่ล่ะ
Nope.
มุกมาหาพาท่านผู้ชมเครียด อืม เส้นบักหุ่งกรอบๆเนาะ คลิปหน้าว่าเฮ็ด เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่
Okay.
ไปอยากเฮ็ดคอมเมนต์มาครับ อยากเฮ็ดเมนูหยัง กะคอมเมนต์มานำ เดี๋ยวให้เบิ่ง บ่มีเฮ็ดตัวเดี๋ยวกินให้เบิ่ง อืม อืม ว่าพื้นตำบักหุ่งกิน กินซุมื้อก็ได้ น้ำมันหมักนะ อืม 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 โอ้แซ่บ
Nope.
อืม ตั้งปิดตั้งแซ่บแบบฮูฮาฮูฮา ที่จริงกุ้งก็ตัวใหญ่อยู่เด้
Okay.
เอาไปลวก เหี่ยว อีกอย่างมีคนขอมาครับ กินจุเนื้อได้ไหมท่าน ผมบ่กินนะครับ ผมบ่กินเนื้อดิบ ผมกินแต่เนื้อสุก นี่ดิ นอกนั้นอย่างอื่นกินเบิด สัตว์ป่าบ่กินแต่ฤาษีนะ สร้างว่าด้วย ฤาษีมันสัตว์ป่าตรงเดียววะ ในป่าคือกันล่ะ กุ้งเราให้หลายๆครับ สิบกว่าตัวเลย อืม ถึงน้ำตำบักหุ่ง เหี่ยว แซ่บสุดเมนูนี้สำหรับผม แนวมันมักเนาะ แนวมันมักกินนี่ก็แซ่บแล้วเนาะ คลิปนี้สิตัดให้มันสั้นลงครับ ยาวโพด
Okay.
เดี๋ยวคนเบิ่งสิเบื่อ กุ้งตัวสุดท้ายอืมยังไงเลย อือ อืม โอเคครับ คลิปเฮาก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับไผมมักก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อครับ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ อืม แซ่บเผ็ดก็แซ่บ แซ่บคือเก่า ถ้าไผกดไลค์คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับไผมาเบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นำอย่าลืมกดด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับผม บ่เยี่ยมดอก เทปนี้บ่เยี่ยม บ่เยี่ยมบ่เยี่ยมเยี่ยม ไปหาล้างถ้วยก่อน
One, two, three, come on!
Come on, come on.